สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดู สวนมันนะครับที่ได้ฉีดยาคุมหญ้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหญ้าจะเกิดไหม นะครับสวนนี้ฝนตกใส่อาทิตย์ที่แล้วตกใส่ 3-4 ครั้งนะครับ ปลูกเสร็จนะครับปลูกเสร็จ แล้วผมก็ ฉีดนะครับยาคุมหญ้า ฉีดเสร็จนะครับฝนตกใส่เลยนะครับ ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ ในความเป็นจริงนะครับถ้าฝนตกใส่ขนาดนี้ครับหญ้าต้องขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะมีหญ้าขึ้นไหมยาคุมหญ้าจะเอาอยู่ไหม แล้วก็มันจะเกิดดีไหม เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับผม นี่ครับผมทุกคน นะครับ นี่นะครับ อัตราการเกิดก็ประมาณ คิดว่าประมาณ 90% แล้วนะครับ ตัวที่ ยอดยังไม่ออกนะครับ คือลำมันที่ เรา นำมาปลูกก็คือลำมันที่เก็บไว้ประมาณ 4 เดือนนะครับไม่ต่ำกว่า4 เดือนนะครับชุดนี้เป็นลำมันที่เก็บไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่นะครับ นี่ก็พฤษภานะครับประมาณ4 เดือนได้นะครับลำมันที่เก็บไว้ นะครับก็จะมีเหี่ยวบ้างสดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการงอก จึงไม่ได้ 100% แน่นอนนะครับ ที่เราเห็นที่ไม่งอกนะครับ ส่วนมากเขาจะ งอกด้านล่างนะเพื่อนดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไป แซมนะครับไปซ่อมแซมนะครับนี่ เขาพยายามแทงออกมาอยู่นะครับเพื่อนๆพวกตาลากนะครับตาล่างนะครับ ที่เราแทงลงครับ3 ตานะครับด้านล่าง พวกนี้เขาจะได้ความชื้นนะครับส่วนด้านบนนะครับไม่ออกแล้วนะครับดูนะครับ แห้งนะครับท่อนพันธุ์แห้ง เนื่องจากเราเก็บ ท่อนพันธุ์ไว้นานนะครับ ประมาณ4 เดือนได้นะครับด้านบนก็จะแห้งๆลงมานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับมีความชื้นนะครับ เขาก็จะแทงออกมาท่านเพื่อนไม่ตายนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ นี่นะครับจะออก2 ตานะครับ ด้านบนนะครับ สังเกตดูครับ ท่อนนี้จะเหี่ยวไม่มากนะครับ มาดูท่อนนี้นะครับ เหี่ยว นะครับทำให้ตาก็ฝ่อนะครับไม่ออกเขาจึงไปออกด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการเกิดถึงช้านะครับ ต้นไหนลำมันสดๆหน่อยนะครับก็จะออกไวนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นสรุปว่ายาคุมหญ้าที่ผมใช้นี้ไม่มีผลต่อต้นมันนะครับที่ไม่เกิดเพราะลำมันเรา เก็บไว้นาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องหญ้ากันนะครับเพื่อน เพื่อนๆสังเกตเห็น อะไรหรือเปล่า นะครับ ดินนะครับ ฝนตกใส่ 3-4 รอบนะครับ หญ้ายังไม่เกิดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ ครับผมไม่รู้ว่าคุมอยู่หรือไม่อยู่ แต่ที่ใช้ พ่นลงไปนะครับ ปรากฏว่าหญ้าไม่เกิดนะครับ หญ้าไม่เกิดนะครับ ดูนะครับ ดูรอยฝนตกนะครับน้ำไหล นะครับฉีดยาคุมหญ้าไปแล้วนะครับหลังจากปลูกเสร็จ นะครับผม ก็อัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับ เดี๋ยวถ่าย ให้ดูยาวๆเลยนะครับ นี่สังเกต ดูหญ้านะครับ มันก็ทยอยแตกออกมาจากด้านล่างนะเพื่อนๆนี่นะครับ แตกจากตาล่างนะครับ ด้านบนเหี่ยวหมดนะครับ นี่ ตาบนฝ่อนะครับเหี่ยวแตกออกด้านล่างนะครับ จะแตกช้าหน่อยครับเพื่อนๆประมาณ1 เดือนเราถึงจะรู้ครับ ถ้าไม่ออกเราก็เริ่ม นำลำมันที่สดๆมาแซมนะครับ ลำมันตัวไหนแบบแห้งเหี่ยวนะครับ เขาก็จะไม่ออก นะครับ ตอนนี้เหี่ยวนะครับ เหี่ยว อัตราการรอดก็ ไม่ค่อยมีนะครับลำมันมันเหี่ยวนะครับไม่มี ความชื้นนะครับ แต่ที่ดูภาพรวมก็ประมาณ 80-90% ได้นะครับที่ลำมัน ไอ้ที่มันเรา งอกออกมานะครับ เราก็ปลูกนะครับค่อนข้างถี่นะครับ เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าลำมันเรา มันไม่ค่อยสดนะครับ เราก็เลยปลูกถี่นะครับ ประมาณ 30-40 เซนได้นะครับ ที่ปลูกนะครับประมาณ40 เซนนะครับที่ปลูก เผื่อนะครับเราเผื่อไว้เผื่อลำมันตายแล้วไม่มีลำมันซ่อมอย่างนี้นะครับ สมมุติว่า เราเสียบ40นะครับ40อย่างนี้ ต้นนี้ตายนะครับเราก็จะได้ความห่างที่80 เซนนะครับ หัวก็จะใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเราปลูกทีหัวก็จะเล็ก นะครับเพราะฉะนั้น ลำมันเราไม่สดเราก็เลยต้องปลูกถี่ไว้นะครับเผื่อ มันจะตาย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครที่ ชอบแนวเกษตรนะครับกำลังทำสวนมันอยู่ นะครับก็ ฝากกดติดตามช่องเกษตรไทยภูด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับที่ช่องเกษตรไทยภูจะอัปเดตให้เพื่อนได้ชมครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้นที่สดก็จะ แทงออกมาได้สวยเลยนะครับต้นที่สดๆหน่อยนะครับ นี่ต้นที่ใหญ่ๆสมบูรณ์นะครับ ก็จะงอกไป ครับ